สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี สายลุยสายเลาะ OFFICIAL วันนี้ standby อยู่ที่ นี่ครับ บ้านคุณลูกค้าครับผม บรรยากาศเช้าๆบรรยากาศเช้าๆวันนี้ไม่ได้ไปไหนครับ standby อยู่ที่บ้านลูกค้าครับผม standby อยู่ที่บ้านลูกค้าวันนี้เขาจะจัด เตรียมของกันครับผม นี่ สายเอเชียครับมุ่งหน้าพัทลุง นะ บ้านลูกค้าครับผม อันนี้มุ่งหน้าไปสงขลานะครับผม ฝนตกครับผม ฝนตก อากาศดีครับผม อากาศดีมาก นี่ครับ รถลาวิ่งขวักไขว่เลยครับผม บ่อผักบุ้ง ยอดสวยๆ อยู่ต่างจังหวัดนี่อะไรมันก็ดีไปหมดครับผม นู่นครับ เจ้าแท็กซี่สายลุยจอดอยู่นู่นครับผม วันนี้ไม่ได้ไปไหนครับผม บรรยากาศยามเช้าครับผม เก็บเกี่ยวบรรยากาศมาฝากกันนะครับผม สายเอเชียครับผม วันนี้มีตลาดนัดนี่รถไปตลาดนัดกันครับ ซื้อของหิ้วกลับบ้านกัน ตลาดนัดคอกวัว ซื้อของกลับบ้านกัน ตลาดนัดอยู่ตรงนู้นตรงศาลาเหลืองๆ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับบริการแท็กซี่สายลุยครับผม สายลุยแท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับ ไม่ว่าจะบริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม บริการไปทำธุระต่างๆหรือไปเที่ยวหรือว่าให้นำเที่ยวนะครับผม ขับรถไว้ใจได้ครับผมขับรถทางไกลได้ครับผมขับรถดี ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ครับผม เพราะเราคือสายบริการที่แท้จริงครับผม ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ แอดไลน์หรือโทรได้โทรเลยครับผม อ่า เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง สายลุยสายเลาะ Official ด้วยนะครับผม สายลุยสายเลาะ Official นะครับ หาผู้ร่วมเดินทางอีกสามร้อยหกสิบคน ใกล้เข้าไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วครับผมทำไปเรื่อยๆครับอาจจะมีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งนะครับผม ก็ รับชมรับ อะไรกันไปครับผม ฝากไว้ด้วยครับในอ้อมอกอ้อมใจ ท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองกันทุกๆคนนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับเก็บบรรยากาศมาฝากยามเช้าครับผมสวัสดีครับ